โห เฮ้ยคุณ
อยากได้เงินมีจ้าหนุ่มๆ
อยากครับ
ผมก็อยากครับ
ใครอยากเป็นแฟนฉันเนี่ยก็เอาเงินไปหมดนี่เลย
ผมครับผมครับ
ผมด้วยครับ
เฮ้ยกู กูกู
นี่
กู
เฮ้ย พวกนายสองคนน่ะจะทำงานต่อได้แล้วหมดเวลาพักแล้ว คุณก็เหมือนกันนะครับคุณผู้หญิง คุณไม่ควรเข้ามาในไซต์ก่อสร้างนี้นะครับ
นายอยากได้เงินไหม
ไม่อะ
โอ้ยนี่เดี๋ยวก่อน นายมาเป็นแฟนฉันให้หน่อยดิ ถ้านายยอมเป็นเนี่ยนะฉันให้เงินนายหมดนี่เลย
เฮ้ยถ้าไม่เอาพวกเราเอานะเว้ย
อ่ะ นายเอาเงินไป ส่วนฉันน่ะ เป็นแฟนให้เธอเอง นี่คุณ ทำไมต้องพาผมมาซื้อเสื้อผ้าพวกนี้ด้วยอ่ะ
นี่ก็จะเล่นเป็นแฟนฉันทั้งทีเนี่ยนะนายจะใส่เสื้อกรรมกรแบบนี้หรือไง
กรรมกร
ทำไมขำอะไรก็นายเป็นกรรมกรนี่
ก็ใช่อ่ะ ว่าแต่คุณให้ผมมาเล่นเป็นแฟนคุณทำไมอ่ะ ชีวิตคุณมันว่างมากหรือว่าเงินมันเยอะจนไม่รู้จะใช้ยังไงเหรอ
โอ้นี่คุณฉันก็ไม่ได้ไร้สาระอะไรขนาดนั้นนะ คือแม่ฉันอะเขาหาผู้ชายให้ฉันแต่งงานด้วยอะแต่ ฉันไม่อยากแต่งอะ
อ๋อ คุณก็เลยให้ผมมาเล่นเป็นไม้กันหมาเหรอ
โอ้ยอย่าถามเยอะนะคุณมาทับทามนี่
พอเลยคุณ เดี๋ยวผมเลือกเอง
โหนายนี่เซนส์ดีเหมือนกันนะเนี่ย งั้นนายเอาไปเปลี่ยนเลยเดี๋ยวฉันก็จะไปเปลี่ยนด้วย เฮ้ย โห นายนี่ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
คุณก็ สวยนะเนี่ย ดูดีกว่าชุดสก๊อยสาวเมื่อเช้าเนี่ย
นี่ คุณ
ผมว่า เรารีบไปกันเถอะครับเวลาผมเป็นเงินเป็นทองอะ
แหมทำเป็นพูดแล้วเอาเงินให้คนอื่นทำไมคะ
เรื่องของผม ไปกันเถอะคุณไป
เออแล้วเมื่อไหร่คุณน้ำว้าจะมาเหรอครับคุณหญิงป้า
ใจร้อนจังนะ เดี๋ยวก็มาแล้ว
ก็ใจร้อนนิดนึงครับกลัวคนอื่นเขาจะมาแย่งไปนะสิครับ
ป้าไม่ยอมให้ลูกสาวป้าแต่งงานกับคนอื่นหรอก นอกจากพ่อดีนแน่นอน
อย่าโปะนะคุณ
รู้แล้วนะ ผู้ชายคนนี้เหรอที่แม่คุณอยากให้แต่งงานด้วย
ใช่ อีตานี่แหละคุณ รีบไปกันเถอะ
เดี๋ยวคุณ
อะไร
โทษที คือว่า คุณเข้าไปก่อนเลย
ทำไมอ่ะ
ผมนึกขึ้นได้ว่าผมมีธุระที่ต้องไปทำอ่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณจะเบี้ยวฉันหรอกนะ
ผมไม่เบี้ยวคุณหรอกนะ ผมสัญญานะว่าผมจะไม่ให้คุณแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นแน่นอนอ่ะ
ฉันเชื่อคุณนะ รีบมา
โอเคครับ
น้ำหวา มานั่งกับพี่เขาตรงนี้สิลูก
หู สวยจังเลยนะครับวันนี้
ขอบคุณ
พูดกับพี่เขาเพราะๆหน่อยสิน้ำว้า
ไม่เป็นไรครับ
พี่ดีมเขาจะมาขอม่านหนูนะน้ำว้า
ไม่มั่นค่ะ
เสียมารยาท
ก็หนูไม่มั่นอ่ะ มันเสียมารยาทตรงไหนอะคะ คนที่ทะเลอะทะล่ามาขอมั่นคนอื่นโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเนี่ย เสียมารยาทมากกว่านะคะแม่
เออคุณน้ำว้า ติดอะไรหรือเปล่าครับ
ติดหลายอย่างเลยล่ะค่ะ หลักๆเลยคือฉันไม่ได้ชอบคุณอะ
ไม่ชอบตอนนี้ก็อาจจะชอบหลังจากมั่นก็ได้นะครับ
คงไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าฉันมีคนที่ฉันรักอยู่แล้ว
พูดอะไรออกมาน้ำว้า ลูกมีแฟนซะเมื่อไหร่
มีสิคะ เขากำลังมาด้วย
น้ำว้า ลูกนี่มันเหลือเกินจริงๆเลยนะชอบหักหน้าแม่และไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร มันสู้พ่อดีมเขาได้ไหม
เออใจเย็นนะครับคุณหญิงป้า ถ้าเขากำลังจะมา เดี๋ยวเรารอดูก่อนก็ได้ครับ
ไหนไหนไอ้ผู้ชายของลูกอ่ะ
นานขนาดนี้คงไม่มาแล้วมั้งครับ หรืออาจจะไม่มีตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ
เดี๋ยวเขาก็มาค่ะ เขาบอกว่าเขาจะรีบมา
พอพอเลิกยื้อเวลาสักทีพ่อดีมไม่ต้องมั่นแล้วแต่งมันซะเลยเดือนหน้า
แม่
รอนานไหมครับที่รัก
ทำไมแต่งตัวแบบนี้มา
ไม่รับดอกไม้จากผมเลยเหรอ สวัสดีครับทุกคนผมชื่ออาร์ตนะครับเป็นว่าที่สามีของน้ำว้าครับ
นี่มันอะไรน้ำว้า ลูกไปเอากรรมกรที่ไหนมาเป็นแฟน
เรารักกันค่ะแม่
พี่ไม่เชื่อหรอกนะว่าน้ำว้าจะเอาคนงานก่อสร้างมาเป็นแฟนอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
ที่สุดก็ได้นะครับ
หยุดนะ อย่ามาทำรุ่มร่ำในบ้านฉัน คิดว่าทำแค่นี้แล้วฉันจะเชื่อเหรอคนอย่างแกน่ะมันไม่มีอะไรดีเทียบกับคนที่ฉันหามาให้ได้เลย
คนนั้นเหรอครับที่ว่าดีอ่ะ
หมายความว่ายังไง
เข้ามาเลยครับ
เม
นี่มันอะไรอะคะ ผู้หญิงคนนี้คือใครอะ
ฉันชื่อเมย์ค่ะ เป็นแฟนของไอ้ผู้ชายเฮงซวยคนนี้ไง
เมย์ เมย์อย่าทิ้งผมไปได้ไหมอะ
พอเถอะอาร์ตจบก็คือจบ
เมย์ผมขอละ อย่าไปได้ไหมครับผมขอร้องอะเมย์ ผมยังรักเมย์อยู่นะ
แต่ฉันไม่รักคุณแล้วไง
เฮ้ย มึงฟังไม่รู้เรื่องเหรอวะ ผู้หญิงเขาไม่เอาอ่ะ ไอ้กระจอก เมย์ปะ
ค่ะ
เมย์
อาร์ต
เมย์ มีอะไรอ่ะ
ดีมมันทำร้ายเมย์อะ
เฮ้ยเมย์ เมย์ยอมได้ไงอ่ะ แล้วนี่เลิกกับมันยังอ่ะ
ยัง
ทำไมยังไม่เลิกอ่ะ
เมย์รักดีมอะ
เมย์ เมย์ต้องรักตัวเองบ้างนะเมย์อย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้สิ
อาร์ตเมย์ขอโทษนะที่บอกเลิกอาร์ตวันนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเมย์ เรื่องพวกนั้นน่ะ อาร์ตลืมไปหมดแล้ว
อาร์ต เมย์ไปก่อนนะดีมมันโทรตามอ่ะ เดี๋ยวถ้ามันรู้เดี๋ยวมันจะอาละวาดเอา
ดูแลตัวเองด้วย คนแบบนี้เหรอครับ ที่จะให้มาดูแลลูกสาวของคุณหญิงอะ
เนี่ยน่ะเหรอคะ คนดีของคุณแม่อะ
ดีมเป็นอย่างที่เขาพูดจริงเหรอ
เออไม่ครับ ไม่จริงเลยครับ
จริง ฉันถ่ายคลิปตอนที่แกทำร้ายฉันไว้หมดแล้ว
อีเมอีหมานชีวิต
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ อย่ามาอยู่ในบ้านฉันให้เป็นเสนียด
เออ จำไว้แล้วกันพวกแกทุกคน แล้วจะเสียใจ
ขอบคุณนะคะ ที่ออกมาพูดความจริงอะฉันรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่ต้องเผชิญหน้ากับคนที่เคยทำร้ายคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
จบสักที แม่นะแม่ ถ้าอาร์ตไม่ได้ช่วยเอาไว้เนี่ย หนูคงต้องแต่งงานกับไอ้โรคจิตชอบทำร้ายผู้หญิงแล้วใช่ไหม
แม่ขอโทษนะลูก ก็แม่ไม่รู้นี่เห็นว่าชาติตระกูลดีแม่ก็คิดว่าเป็นคนดีอ่ะ
โหแม่มันไม่เกี่ยวเลย
อ้าว แล้วนายล่ะยังไงสรุปคืออะไร
คือลูกสาวของคุณจ้างผมมานะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะดูใจตอบคุณน้ำว้าแบบจริงจัง คุณนายจะว่าไหมครับ
นี่ ถึงนายจะดีแค่ไหนอ่ะจะให้ฉันรับลูกเขยกรรมกรอ่ะ มันก็มากเกินไปหรือเปล่า
แม่คะ แต่ว่าอาร์ตเขาเป็นคนดีนะคะ ถึงเราจะเพิ่งเจอกันน่ะ แต่หนูสัมผัสได้นะ แม่ยอมให้เราคบกันเถอะนะคะ ถ้าอาร์ตไม่ดีอ่ะ หนูจะเลิก หนูไม่สนหรอกนะคะ ว่าอาร์ตจะเป็นใคร ทำงานอะไรอ่ะ ถ้าเขาเป็นคนดีอ่ะ หนูก็จะแต่งค่ะ
ก็ได้ ถ้าดีจริงอ่ะฉันก็ไม่ว่าอะไรเงินทองฉันก็มีเยอะและ ขอคนดีมาดูแลลูกสาวฉันก็แล้วกัน เอาวะกรรมกรก็กรรมกร
ผมเป็นวิศวกรครับ
เอ้า เราทำไมไม่รีบบอกแต่แรกแม่ฉันจะได้รีบอนุญาตเนี่ย
ผมก็แค่อยากพิสูจน์ไงครับว่าถ้าผมเป็นคนงานธรรมดาเนี่ย ได้เงินไม่กี่บาทต่อวันเนี่ย ผมก็อยากรู้ครับว่าครอบครัวของคุณเนี่ยจะว่าไงแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ดีใจนะครับ ที่แม่คุณน่ะยอมรับผมในฐานะลูกเขยกรรมกร
วิศวกรเหรอ <laughs> โอเค ค่อยยังชั่วหน่อยแต่ถึงเป็นคนงานธรรมดาฉันก็ไม่ว่าอะไรแล้วล่ะ
ไปเดทกัน
ไปสิครับ
เฮ้ย ลงจากคานทองสักทีนะลูกสาวฉันเนี่ย